เปิดผลงานฟิล์มธนภัทรก่อนดังเปรี้ยงในคุณชาย ไม่ปล่อยให้แฟนคลับคิดถึงกันนาน เพราะพระเอกฟิล์มธนภัทรก็มีผลงานออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ ล่าสุดก็มีละครพายุทรายที่จ่อคิวรอออกอากาศ โดยเผยตัวอย่างแรกให้เห็นถึงการพลิกบทมารับบทพระเอกสายตบจูบเป็นครั้งแรก ประกบนางเอกเอสเธอร์สุปรีลีลา แต่ก่อนจะได้ชมละครพายุทรายตอนแรกในวันจันทร์ที่ สิบหก เมษายนนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอพาไปย้อนชมผลงานของหนุ่มฟิล์มธนภัทรกันก่อน ก่อนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ก่อนหน้านี้นั้น ฟิล์มธนภัทรเคยเป็นสจ๊วตสายการบินดังมาก่อน จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับสอง แล้วเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างจริงจัง ในรักฝุ่นตลบ Casting Project จากโปรเจกต์ Casting นักแสดงในวันนั้นสู่ฟิล์มธนภัทรในวันนี้ โดยผลงานก่อนหน้านี้ ฟิล์มได้ร่วมงานกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด มาตลอด อาทิเสน่หาไดอารี่ ตอนกับดักเสน่หา ถือได้ว่าเรื่องนี้เป็นใบเบิกทางให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างแล้ว ก็มีละครเรือนเบญจพิษรับบทคุณเพชร และตามมาด้วยบทบาทที่สร้างกระแสตอบรับได้ดีเยี่ยมจากคุณผู้ชมคือเมีย สองพันสิบแปด รับบทบอสวสินทร์นั่นเอง จากฝีมือการแสดงของหนุ่มคนนี้ที่ทำให้โดนใจแฟนๆละครได้อย่างดี ทำให้งานรัดตัวไปหมด ตามมาด้วยอีกหลากหลายบทบาท ได้แก่บทบาทรัฐในละครหน้ากากแก้ว เป็นชายหนุ่มที่หลงรักกับผู้สาวในละครพูดพิศวาส สานต่อความฟินให้กับคนดูกับเส้นทางรักของอรุณาและบอสวสินทร์ในละครอรุณา สองพันสิบเก้า ต่อด้วยการรับบทสองหนุ่มต่างยุค สองบทบาทในละครเรื่องเดียว พีทเพียรในละครรักแรกพบ ตามมาด้วยละครโรแมนติกคอมเมดี้ฉันชื่อบุษบากับบทสรานที่นอกจากจะได้โคจรมาเจอกับนางเอกบีน้ำทิพย์อีกครั้ง หนุ่มฟิล์มยังได้ร้องเพลงประกอบละครเองด้วย คือเพลงชนะไปแล้ว แม้ละครฉันชื่อบุษบาจะจบลง ก็ยังมีรายการฟิล์มฟอร์แฟนที่ต้องลงทุนปลอมตัวออกตระเวนเซอร์ไพรส์แฟนคลับแบบจริงจัง ถือกล้องเอง สัมภาษณ์เอง เพื่อตอบแทนความรักที่แฟนคลับมีให้ตลอดมา และผลงานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของฟิล์มธนภัทรในละครพายุทรายที่จะมารับบทนเรศทายาทคนรองของอาณาจักรพันล้านที่เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกกับนางเอกมากฝีมือเอสเธอร์สปีลีลา พร้อมจับมือฝ่ามรสุมความดราม่าทั้งการแย่งชิงสมบัติ ความเกลียดชัง และความรักครั้งแรกที่ไม่อาจลืม และล่าสุดกับบทพระเอกในละครคุณชาย เรียกว่า feedback ของคุณชายที่มีแต่คำว่าปัง เจ้าตัวกล่าวว่าถือว่าเป็น feedback ที่ดีมากๆ ตั้งแต่ละครยังไม่ on เลย ก็ดีใจที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะดู เพราะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเรานักแสดงและทีมงานทุกๆคนตั้งใจ ทำงานชิ้นนี้มาก พอได้ on air แล้วก็เป็นกระแสตอบรับที่ดี เราก็ชื่นใจ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่ให้ความสนใจละครเรื่องคุณชาย เรื่องนี้มันเป็นการพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ของผม ถ้าใช้คำพูดตรงๆ มันคือการเปลี่ยนความเป็นพระเอก สู่การเป็นนายเอกของผม แต่สำหรับผมสิ่งที่มันได้มากกว่าความฟินความจิ้นของเรื่องนี้ มันคือการสะท้อนสังคมครอบครัว แล้วก็เรื่องความเท่าเทียมกันในสังคม ผมดีใจทุกครั้งที่แฟนๆอยากดูผลงานของเรา เพราะมันคือความตั้งใจที่เราใส่ลงไปอยู่แล้วในทุกๆผลงาน แต่ด้วยละครเรื่องนี้มันมี detail ที่ค่อนข้างเยอะกว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมา เพราะข้อคิดหลายๆอย่างที่ให้คืนกลับคนดูเยอะกว่าเรื่องอื่นๆ ผมเลยดีใจมากๆที่แฟนๆให้ความสนใจและให้การตอบรับที่ดีจากละครเรื่องนี้ของเรา